เขาเปิดแล้วเขาให้เราปิด
อืม
วันนี้ภูมิใจผม
finale finale
เราไม่ได้ไปปิดยอด
สุดยอดเลยขอบคุณมากครับแล้วก็
ได้กี่บาทได้กี่บาท
ผมไม่รู้ได้กี่บาทเดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วขอบคุณมากนะครับ
มาก
แต่ได้เยอะมากวันนี้ก็ภูมิใจมากใคร ตอนนี้ช่วงเขาเรียกช่วงเทศกาลพี่
ฝากทวงตังแบรนด์ที่ยังไม่โอนให้พี่หน่อย
เจนนี่ ก็คือแบรนด์ไหนที่ยังไม่โอนนะผมบอกเลย
ใครที่ลังเลไม่ต้องลังเลเราขายอีกยาว
ไม่แบรนด์ที่ขายไปแล้วแล้วยังไม่โอนไม่ครบอียอดข้างหลังไงยอด
เอ้า
upsell อ่ะ
อ๋อยอด sale ก็ฝากโอนให้พี่เจนนี่หน่อยนะครับผม
ไม่งั้นไม่รับคิวแล้วถ้าใครโอนช้า
ไม่งั้น ไม่รับคิวแล้วนะครับผม
ยังอยู่อีกยาวนานนะคะเทศกาลเจนนี่บอกเลย
ใช่ยังอยู่นานนะ บอกเลยนะครับ รวมถึงตัวผมด้วยนะ พี่ทวงผมใช่ไหม เดี๋ยวรีบไปโอน
เป็นปรากฏการณ์จริง
โอเค ขอบคุณมากพี่ดิวสนุกนะ
สนุกสนุก
สนุกมาก
ออปชั่นนี่
พี่นี่ขอบคุณมาก
เป็นกำลัง
บารมี
ครับขอบคุณมากครับ
ใจให้นะคะทุกดราม่าทุกเรื่อง
วันเจนนี่นะครับทุกคนวันเจนนี่เราต้องจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์
เป็นกำลังใจให้พี่ทุกเรื่องเพราะว่า
ตื่นเลยอ่ะ
ผมรู้สึกว่าพี่เก่งมาก พี่สองคนเก่งมาก
แต่ว่าถ้าเปรียบสิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาดนัดอะตลาดนัดเนี้ยเจนนี่จะทำให้มันอยู่ได้ถึง5 ถึง 10 ปีเลย
อุ้ยหนูขอเป็นคนที่เช่าตลาดนัด
แต่ก็อยากส่งพลังบวกนะส่งพลังดีๆให้เจน
เป็นหนึ่งในนั้นเลย
เช่าที่ตลอดไปไหมเช่าที่ตลอดไปไหม
นี่ ตลอดไป
เดี๋ยวผมเช่าด้วย
เออ
คือให้แบบเจนนี่ส่งพลังบวกให้เขาไม่ว่าเขาจะเจออะไรยิ้มมีความสุข happy
พี่ทวงตังค์ลูกค้าให้หน่อยที่ยังไม่โอน
สนุก enjoy สำหรับลูกค้าที่ยังไม่โอนให้น้องเจนนี่นะครับเคลียร์มาเนาะแฟนคลับนะจะได้แบบไปด้วยกันยาวๆ
พี่โอนยัง พี่หนุ่มกรรชัยยังไม่โอน
จัดการ
อุ้ยอ๋อเมื่อกี้ที่ผมพูดผมทวงพี่หนุ่มเหรอ
พี่ดิว จัดการผ่านเลขานะ พี่ดิวจัดการผ่านเลขาแล้ว
เฮ้ยพี่หนุ่มผมขอโทษครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่โหนกระแสกับพี่เจนนี่นะครับ
ทุกคนเจนนี่เก่งมากยิวเก่งมากแล้วบูมเก่งมาก ทุกคนเก่งมาก
โอ้พี่อุ้มด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับเป็นเกียรติมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆพี่จะได้พักผ่อนกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป
ใจมากน้องๆขอบคุณ
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนนะเจน
ครับ ผมรู้สึกยินดีกับปื้มจริง
พี่ดูแล้วนะ ส่งพลังดีๆ
พี่ครับเดี๋ยวผมจะคิดยอด
อยู่ยาวๆของไม่มี
หาของมาขายทัน ปลายปีอ่ะผลิตอะไรก็เอามาขายได้
โอเค